สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบพาทุกท่านนะคะ มาชมคอนโดมิเนียมกันบ้างค่ะ กับ UD Light คอนโดมิเนียมรัตนาธิเบศร์แห่งนี้ค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนโดมิเนียมที่น่าอยู่ค่ะ เพราะว่านะคะเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย และอยู่ติดกับริมถนนใหญ่ด้วยค่ะ อยู่ใกล้นะคะกับถนนนะคะที่เชื่อมต่อได้หลายเส้นทางเลยทั้งรัตนาธิเบศร์ค่ะ หรือว่าจะเป็นแจ้งวัฒนะก็เดินทางได้อย่างสะดวกสบายค่ะ และที่สำคัญเลยคอนโดมิเนียมแห่งนี้ด้านในนะคะร่มรื่นมากๆ อย่างที่โบอยู่ตรงนี้ค่ะ โบอยู่บริเวณสวนหย่อมของโครงการ และก็ยังมีนะคะสาธารณูปโภคอีกมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นสระว่ายน้ำหรือว่าจะเป็นฟิตเนสให้คุณไปออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ และอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า อย่างเช่นนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี้เลยค่ะเอสพลานาดรัตนาธิเบศร์ค่ะ ส่วนบนห้องจะเป็นยังไง อยากจะชมแล้วใช่ไหมคะ ตามไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและห้องที่โบจะพาไปชมกันนะคะ อยู่อาคาร B ชั้น 12 ค่ะ ห้องเลขที่ 1/419 ค่ะ ในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาในห้องนี้นะคะ ห้องนี้จะมี 1 ห้องโถงนะคะ ที่เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องครัว และ 1 ห้องน้ำค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับมุมห้องนั่งเล่นก่อนเลยค่ะ ที่นี่นะคะจะมีการ built-in นะคะ เป็นติดวอลเปเปอร์ให้แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับห้องนอนหรือว่าห้องอื่นๆ เดี๋ยวโบจะพาไปชมกัน ส่วนห้องนั่งเล่นตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะ ซึ่งคุณสามารถออกแบบตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลย อยากจะวางโซฟาแบบไซส์ขนาดใหญ่ขนาดไหน จะเป็น 2 ที่นั่งหรือ 3 ที่นั่งก็ได้ค่ะ หรือว่าจะตกแต่งมุมนี้นะคะ เป็นไว้วางโต๊ะทำงานนะคะ ไว้นั่งทำงาน หรือว่าใครที่ชอบนั่งอ่านหนังสือค่ะ มุมนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวโบจะพาไปชมอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่เป็นห้องนอนกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีการติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งห้องเลยค่ะ ห้องนี้น่าอยู่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าห้องนอนนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ มีการ built-in furniture อย่างเช่นนะคะ ที่นอนหรือว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า เป็นตู้เสื้อผ้า 2 บานประตูบานใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย และก็วิวดีมากๆเลยค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่ๆนะคะ เป็นกระจกสามารถรับอากาศบริสุทธิ์ก็ได้ หรือว่าได้แสงสว่างจากภายนอกช่วยประหยัดไฟไปได้อีกเยอะเลยค่ะ สำหรับห้องครัวที่นี่นะคะ มีประตูกระจกบานสไลด์แยกส่วนของการใช้งานให้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็มีการ built-in furniture นะคะ ซึ่งเป็นชุดครัวให้อย่างเรียบร้อยเลย คุณสามารถนะคะทำครัวไทยก็ได้ค่ะ รองรับครัวไทยได้เพราะว่าห้องครัวตรงนี้จะติดกับระเบียงของคอนโดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ คุณสามารถเปิดระบายอากาศในขณะทำอาหารได้ ส่วนพื้นที่ระเบียงค่ะ ก็สามารถเป็นพื้นที่ซักล้าง จะวางอย่างเช่นนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นเครื่องซักผ้า หรือว่านะคะใครจะใช้เป็นพื้นที่ตากผ้าก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ และสำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำและมีห้องอาบน้ำแยกให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดยูดีไลท์ รัตนาธิเบศร์ เริ่มต้นที่หน้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ขับตรงไป 2.8 กิโลเมตรแล้วกลับรถ จากนั้นขับต่อไปอีก 200 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมถูกใจกันไหมคะ ห้องนี้ที่โบพามาชมกันนะคะ ต้องบอกว่าคอนโดมิเนียมที่นี่มีให้คุณเลือกหลายห้องเลย และอีกหนึ่งห้องที่โบพามาชมกันวันนี้ ให้คุณเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมดีๆแบบนี้ค่ะ ในย่านของติวานนท์รัตนาธิเบศร์หรือว่าแจ้งวัฒนะนะคะ ที่นี่สะดวกสบายมากค่ะ และถ้าสนใจสามารถพิมพ์บอกพวกเราได้ใน inbox ค่ะ Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และที่สำคัญค่ะ เรามีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้งหน้าเราจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ